ตำนานของน้องข้าวหลามน้อยในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าไผ่ มีเด็กชายเมล็ดข้าวเหนียวชื่อว่า น้องข้าวหลามน้อย เขาฝันอยากเป็นเมนูอร่อยที่อบอุ่นหัวใจในวันหนาว แต่เขายังไม่รู้ว่าจะทำได้ยังไง คุณการรวมตัวของเพื่อนพ้องส่วนผสมวันหนึ่ง น้องข้าวหลามน้อยได้พบเพื่อนใหม่มากมาย ข้าวเหนียวขาว2ถ้วยเราคือร่างกายอันนุ่มหนึบของเจ้าหลาม กะทิ1ถ้วยเราจะห่อหุ้มเธอด้วยความหวานหอมน้ำตาลทราย3ใน4ถ้วยให้เราเพิ่มความหวานซะหน่อย เกลือ1ใน2ช้อนชาขอฉันใส่ความกลมกล่อมเล็กน้อยนะถั่วดำต้มสุก1ใน2ถ้วยเราคือความกรุบกรอบที่อยู่ข้างในใจ ไม้ไผ่ใบตองเราจะเป็นบ้านอบอุ่นให้เธอในยามเผา ถ้ารวมพลังกัน เราจะกลายเป็นข้าวหลามสุดอร่อย พวกเขาร้องเตรียมพร้อมเข้าสู่กระบวนการใบทมนั้นน้องข้าวหลามน้อยถูกแช่ในน้ำ แช่4ชั่วโมงหรือข้ามคืนจากนั้นทุกส่วนผสมก็รวมตัวกันในชามกะทิ พวกเขากระโดดลงไปในกระบอกไม้ไผ่ที่สะอาดแน่นหนาหน่อยนะ กะทิพูดเบาๆขณะไหลลงเป็นชั้นสุดท้ายการผจญภัยในไฟอุ่นกระบอกไม้ไผ่ถูกนำไปย่างบนเตาถ่าน ไฟลูบไล้เบาๆดังอ้อมกอดจากธรรมชาติอบอุ่นจังเลยน้องข้าวหลามน้อยกระซิบขณะสุกช้าช้า ใช้เวลาย่างประมาณ 1.5 ถึง 2 ชั่วโมง พลิกกลับเป็นระยะการเกิดใหม่เมื่อครบเวลา เปลือกไม้ไผ่ถูกปอกอย่างระมัดระวัง กลิ่นหอมของข้าวเหนียว กะทิ และถั่วลอยขึ้นมาน้องข้าวหลามน้อยยิ้มอย่างภูมิใจตอนนี้ เรากลายเป็นความอบอุ่นในทุกคำแล้วจริงๆ